สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 17 เมษายน ปี 2023 นะคะ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องทั้งหมดเกี่ยวกับสภานะคะ ว่ามีอะไรบ้างอย่างเช่น ความคืบหน้าของเพดานหนี้ เรื่องของเอกสารลับรั่วไหลนะคะ คือ ลินซี่เกรแฮมเนี่ยเขาออกมาต่อว่าเพื่อนร่วมพรรคมาจอรีเทเลอร์กรีนนะคะ โดยที่มันกลายเป็นว่ามีประเด็นเรื่องของการกระแสต่อต้านบุคคลข้ามเพศเข้ามาด้วยค่ะ แล้วก็รวมสั้นๆเกี่ยวกับร่างกฎหมายอื่นๆที่ริพับลิกันเขาจะผลักดันเข้าสภาในอาทิตย์นี้ค่ะ หลังจากที่ฝ่ายนิติบัญญัติเขาหยุดไป 2 สัปดาห์นะคะ อาทิตย์นี้ที่สภาเนี่ยเขาก็มีเรื่องที่ต้องเดินหน้าต่ออย่างเรื่องของการขยายเพดานหนี้ ในวันจันทร์ที่ 17 เมษายนวันนี้ที่ตลาดหลักทรัพย์เควิน แมคคาร์ธีประธานสภาผู้แทนนะคะเขาออกมากล่าวสุนทรพจน์พูดเกี่ยวกับการขยายเพดานหนี้ด้วยนะคะโดยเขาบอกว่าอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าสภาจะมีการลงมติร่างกฎหมายขยายเพดานหนี้ซึ่งในนี้มันจะมีการลดค่าใช้จ่ายของประเทศในช่วง 10 ปีข้างหน้านะคะลดการพึ่งพาจีนรวมถึงช่วยประหยัดเงินผู้เสียภาษีนะคะมีการควบคุมเงินเฟ้อด้วยแล้วก็จะเป็นการปกป้องประกันสังคมแล้วก็ Medicare ค่ะคือเขาก็แสดงความมั่นใจนะคะว่าเรื่องที่จะลดค่าใช้จ่ายของประเทศเนี่ยจะทำให้เศรษฐกิจของสหรัฐเติบโตขึ้นแล้วก็ยังมีการพูดถึงหนี้ประเทศที่สูงเกินไปก็คือหนี้ 31 ล้านล้านดอลลาร์ของสหรัฐนะคะโดยเขาบอกว่ามันก็ทำให้ปัญหาเนี่ยมันแย่ลงในอีก10ปีข้างหน้าสหรัฐก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยถึงประมาณ 10.5 ล้านล้านดอลลาร์ดังนั้นเนี่ยเราควรที่จะดำเนินการอย่างจริงจังและมีความรับผิดชอบซึ่งเขาก็ยังพูดถึงโจไบเดนด้วยนะคะโดยเขาบอกว่าไบเดนก็ยังปฏิเสธที่จะเจรจาเรื่องนี้ไม่มีความเคลื่อนไหวหรือว่าไม่ทำอะไรเลยนะคะโดยล่าสุดเนี่ยที่เขาพบกับไบเดนก็คือ 75 วันที่แล้ว 1 กุมภาพันธ์ค่ะเขาก็พูดเหมือนเดิมนะคะว่าถ้าไบเดนหันมาตกลงคุยเรื่องนี้มันก็จะจบไปนานแล้วส่วนเรื่องของประกันสังคมน่ะคือเขาก็ยืนยันประมาณว่าเขาจะไม่แตะประกันสังคมกับ Medicare นะคะจริงๆในรายละเอียดเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรมากซึ่งตรงนี้ชัคชูเมอร์เขาก็ออกมากล่าวว่าที่แมคคาร์ธีออกมาพูดวันจันทร์เนี้ยไม่มีอะไรเปลี่ยนแล้วก็ไม่มีการเสนอแผนใดๆนะคะทุกอย่างเหมือนเดิมมีแต่คำพูดที่ซ้ำๆค่ะตามข่าวเนี่ยเขาบอกถ้าเอาจริงๆก็คือก็ยังไม่ชัดเจนนะคะว่าสิ่งที่เขากำลังจะตัดไปในงบประมาณเนี่ยมันจะไม่แตะเงินประกันสังคมจริงๆอันนี้ก็ต้องรอดูหลังจากนี้นะคะสำหรับเรื่องของการขยายสิทธิประโยชน์ของโครงการ SNAP หรือว่า Food Stamp เกือนนี้วันก่อนเชอรี่พูดข่าวเศรษฐกิจนะคะที่ว่าข้อมูลค้าปลีกของสหรัฐมันลดลงส่วนใหญ่เนี่ยมาจากคนที่มีรายได้สูงลดการใช้จ่ายลงนะคะโดยการก็ซื้อของใหญ่ไปซึ่งมันก็ไปชดเชยกับคนที่มีรายได้น้อยแล้วคราวนี้นักวิเคราะห์เขาก็บอกว่าถ้าต่อไปเนี่ยถ้าฟู้ดสแตมป์มันหมดคือมันก็จะกลายเป็นปัญหาที่คนระดับล่างเนี่ยเขาไม่มีใช้จ่ายแถมเรื่องนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการเจรจาขยายเพดานหนี้ด้วยถ้าพูดถึงเมื่อปีที่แล้วทางพรรครีพับลิกันบางกลุ่มนะคะเขาเสนอให้ลดส่วนนี้ออกไป แต่ก็มีบางกลุ่มเนี่ยบอกว่าให้ต่ออายุ โดยบางกลุ่มก็บอกว่าอาจจะมีการแก้ไขแล้วแต่นะคะ คือตามข่าวของวันนี้ก็คือเขาบอกว่าเสียงข้างมากของ GOP เนี่ยกำลังลดลงด้วย โดยคาดกันว่าตัวนี้อาจจะหลุดออกจากสภาล่างไปก็ได้ค่ะ แต่ว่าด้านของรองประธานสมาคมการค้าฟาร์มบูโรนะคะในสาขานิวยอร์กเนี่ยเขาก็ออกมาพูดถึงฝ่ายนิติบัญญัตินะคะในวันนี้โดยก็บอกว่าอย่าคิดว่าโครงการ SNAP เนี่ยเป็นเรื่องของการเมือง เพราะว่าโครงการนี้มันเป็นเส้นเลือดของชาวอเมริกันที่มีรายได้น้อย คือเขาก็ไม่อยากให้ตัดโครงการนี้ไปนะคะ ส่วนเดโมแครตเนี่ยก็บอกว่าชาวอเมริกันส่วนใหญ่ได้รับผลประโยชน์จากฟู้ดสแตมป์ซึ่งตอนนี้เขาก็เจอกับปัญหาราคาอาหารที่มันแพงสูงขึ้นอยู่แล้ว ถ้าตัดออกไปเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาใหญ่นะ ซึ่งตัวนี้ก็มีบทบาทสำคัญเพื่อคนในประเทศนะคะ โดยสรุปแล้วก็มีวุฒิสมาชิกจากรัฐโคโลราโดนะคะ เขากำลังร่างกฎหมายขยายสิทธิประโยชน์ในโครงการฟู้ดสแตมป์ของวันนี้อยู่ด้วยค่ะ โดยเขาบอกว่าจะเป็นการต่ออายุไปอีก1ปีนะคะ อันนี้ก็ต้องรอดูต่อไปจากนี้ค่ะ รวมๆแล้วนะคะ ทั้งหมดเนี่ยในร่างกฎหมายต่างๆ มันต้องผ่านสภาล่างไปก่อนนะคะ สภาล่างก็จะเป็นฝั่งของริพับลิกันที่เขาคุมอยู่ ส่วนสภาสูงเนี่ยก็เป็นของเดโมแครตนะคะ ตรงนี้เขาบอกว่าโอกาสจะผ่านไปหรือไม่ ก็เห็นว่าอาจจะมีเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ อันนี้ก็ต้องรอดูติดตามต่อไปนะคะ โอเคค่ะ คราวนี้ไปต่อเรื่องของการจัดการกับการรั่วไหลของเอกสารลับนะคะ คือเมื่ออาทิตย์ที่แล้ววันพฤหัสบดีที่ 13 เมษายน สรุปเขาก็จับคนปล่อยข้อมูลที่เป็นข้อมูลลับไปได้แล้วนะคะ อายุ 21 ปี คนนี้ชื่อว่าแจ็คเตอร์ซาร่านะคะ เขาเป็นพลทหารของกองทัพอากาศ ยศ airman นะคะ โดยเรียกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ IT ระดับล่างนะคะ คือถ้าโดยตำแหน่งเนี่ยเขาก็จะเป็นคนดูแลระบบการส่งข้อมูลไซเบอร์ ซึ่งเขาก็ทำงานตั้งแต่ปี 2019 แล้วก็ได้รับสิทธิ์ให้เข้าถึงข้อมูลลับเนี่ยตอนปี 2021 โดยที่เขาก็สรุปก็ถูกตั้งข้อหา 2 ข้อหานะคะ ภายใต้พระราชบัญญัติจารกรรมค่ะ ซึ่งในวันนี้ด้านของฝั่งไมค์โทเนอร์นะคะ ประธานคณะกรรมการข่าวกรองของสภาผู้แทนเนี่ย เขาก็ออกมาระบุว่าทางคณะกรรมการจะมีการสอบสวนลักษณะของการละเมิด รวมถึงพิจารณาด้วยว่าเรื่องของการเข้าถึงข้อมูลเนี่ยอาจจะต้องมีการแก้ไขเพิ่มเติมหลังจากนี้นะคะ ส่วนด้านของแจ็ครีดประธานคณะกรรมการบริหารด้านอาวุธของวุฒิสภาเขาก็บอกเหมือนกันว่า เรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นอีก แล้วก็สภาคองเกรสเนี่ยจะดำเนินการแก้ไขตามขั้นตอนอยู่ คราวนี้ประเด็นนี้วันนี้ก็มีวุฒิสมาชิกลินซี่เกรแฮมนะคะ เขาก็ออกมาต่อว่าเพื่อนร่วมพรรคมาจอรีเทเลอร์กรีนซึ่งเธอไปโพสต์ทวิตเหมือนเข้าข้างคนทำผิดเทเลอร์กรีนเนี่ยเขาจะอยู่ฝ่ายขวาจัดนะคะ หลังจากที่จับแจ็คเตอร์เซล่าได้เนี่ยทางเทเลอร์กรีนเขาก็ออกมาเรียกร้องให้โจไบเดนแล้วก็ทำเนียบขาวเนี่ยมีการตัดเงินที่จะช่วยสนับสนุนยูเครน คือเธอก็มาในแนวเข้าข้างแจ็คนะคะ โดยที่เธอก็บอกว่าแจ็คเนี่ยเป็นชาวอเมริกันผิวขาวนับถือคริสต์แล้วก็ต่อต้านสงคราม ซึ่งตรงนี้เขาก็อยู่ตรงข้ามกับโจไบเดนนะคะทำให้เขาต้องออกมาเปิดเผยความจริงให้กับชาวอเมริกันได้รับรู้เกี่ยวกับยูเครนแล้วก็อีกหลายๆเรื่องคือเธอก็บอกว่าความเป็นจริงก็คือฝ่ายบริหารโจไบเดนก็รู้ดีอยู่แล้วว่ายูเครนเนี่ยกำลังจะแพ้สงครามแล้วก็มันเหมือนเป็นการโกหกต่อสาธารณชนนะคะเพราะว่าจากข้อมูลเอกสารลับน่ะส่วนมากมันก็เป็นไปในทางลบนะคะที่เกี่ยวกับยูเครน คราวนี้พอเธอพูดแบบนี้ทางเกรแฮมเขาก็เดือดนะคะโดยเขาบอกว่าคำพูดของเทเลอร์เนี่ยขาดความรับผิดชอบอย่างมากซึ่งเรื่องนี้มันเป็นการสร้างความเสียหายร้ายแรงต่อประเทศนะคะแล้วก็พอหลังจากนี้ทางเทเลอร์กรีนเขาก็ออกมาโต้อีกโดยเธอก็ทวีตรูปภาพนะคะแขวะเกรแฮม เรื่องที่ว่ามาวิจารณ์เธอว่าปกป้องคนทำผิด คือเธอก็โพสต์ภาพไปเมื่อวานนี้นะคะวันอาทิตย์เป็นภาพที่ตัดต่อมาแล้ว ภาพที่โชว์ก็คือเกรแฮมเนี่ยเขาถือกระป๋องเบียร์บัดไลท์นะคะมีโลโก้ของสาวข้ามเพศอยู่อันนี้คือเป็นภาพตัดต่อนะคะจริงๆเนี่ยเขายืนอยู่ข้างๆกับผู้สื่อข่าวนี่แหละค่ะแต่ว่าภาพจริงๆคือเขาถือแก้วเบียร์อยู่แต่ว่าภาพจริงๆน่ะคือเขาถือแก้วเบียร์เฉยๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นข่าวเก่าตั้งแต่ปี 2015 ค่ะ แล้วก็เรื่องของกระป๋องเบียร์เนี่ยมันก็มีภาพสาวข้ามเพศ คือเรื่องนี้มันก็กลายเป็นประเด็นใหญ่ในช่วงนี้นะคะเห็นบอกว่ามีกระแสต่อต้านบุคคลข้ามเพศขึ้นมา แล้วก็คราวนี้บริษัทเบียร์ ที่เป็นบริษัทแม่เนี่ยเขาก็ไปจ้างอินฟลูเอนเซอร์นะคะคนที่มีผู้ติดตามมากหรือว่าบุคคลที่มีอิทธิพลกับคนหมู่มากบนโซเชียลมีเดีย คือจ้างในการโปรโมทสินค้าคนที่เขาจ้างเนี่ยเป็นสาวข้ามเพศชื่อดังใน TikTok นะคะมีคนติดตามถึง 10.8 ล้านคน ก็คือให้โปรโมทสินค้าให้นะคะแล้วก็วันที่1เมษายนเนี่ยเธอก็โพสต์วิดีโอนะคะโปรโมทเบียร์ลง Instagram ซึ่งใน Instagram เนี่ยมีคนติดตามเธอประมาณ 1.8 ล้านคน แล้วก็เธอก็พูดเกี่ยวกับการแข่งขันบาสเกตบอลนะคะโดยที่คุณอาจจะได้รับเงินรางวัลเป็นเงิน 15,000 เหรียญนะคะแถมมีการสร้างโลโก้บนกระป๋องเบียร์นะคะเป็นรูปหน้าเธอที่เป็นแบรนด์อยู่ค่ะซึ่งอันเนี้ยก็เป็นที่มาของบริษัทเบียร์เขาก็โดนกระแสต่อต้านคนข้ามเพศไปแล้วก็คนในโซเชียลเนี่ยมีการวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานานะคะเกิดเป็นกระแสแบ่งแยกขึ้นตอนนั้นน่ะเห็นบอกว่าทำให้หุ้นของบริษัทเนี่ยร่วงไปตั้งแต่ที่คลิปวิดีโอเขาโปรโมทไปนะคะเพิ่งจะมาฟื้นช่วงของวันที่13เมษายนแล้วก็วันที่14เมษายนเนี่ย CEO ของบริษัทเขาก็ต้องออกแถลงการถึงผลกระทบที่มันเกิดขึ้นนะคะว่า เขาเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะเป็นส่วนหนึ่งของการแบ่งแยกนะคะในเรื่องนี้คือเขาก็แถลงการนะคะว่าหน้าที่รับผิดชอบของบริษัทก็คือสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคทุกคนให้รู้สึกถึงความภาคภูมิใจในเบียร์ที่เขาผลิตประมาณนี้ค่ะต่อด้วยมีการเปิดตัวโฆษณาใหม่ตามมานะคะโดยโรงเบียร์เนี่ยเขาใช้ม้าพันธุ์ไคลเดสเดลนะคะมาเป็นตัวแทนของความเป็นอเมริกัน แล้วก็มีคนชูธงชาติอเมริกันมีเดินผ่านอนุสาวรีย์ลินคอล์นประมาณว่าเป็นเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่กว่าเบียร์แสดงถึงจิตวิญญาณของชาวอเมริกันแถวๆนี้ค่ะซึ่งตอนหลังเนี่ยทางของมันวานี่นะคะที่เป็นสาวข้ามเพศชื่อดังที่ออกมาโพสต์เนี่ยเธอก็โพสต์แชร์วิดีโอนะคะร้องเพลง No One is Alone นะคะในแคปชั่นยากที่จะมองเห็นแสงสว่างในวันนี้เราแค่ปล่อยมันไปค่ะเพลงนี้ความหมายก็จะคล้ายๆกับว่าโลกนี้ไม่มีใครหรอกที่อยู่คนเดียวนะคะถึงจะไม่มีใครยื่นมือเข้ามาช่วยแต่ก็ไม่มีใครที่จะเดียวดายประมาณนี้ อ่ะอันนี้ก็คร่าวๆนะคะสรุปข้อหาที่ซาร่าเขาโดนเนี่ยคือเขาถูกคุมตัวอยู่แล้วก็ต้องรอวันพุธวันที่18เมษายนวันพรุ่งนี้นะคะ ซึ่งก็จะมีการแจ้งจากผู้พิพากษาศาลเขาจะแจ้งให้เขารับทราบถึงข้อกล่าวหาด้วยค่ะส่วนที่สภาอาทิตย์นี้เดี๋ยวจะมีการสรุปบรรยายนะคะสำหรับวุฒิสมาชิกก็เกี่ยวกับเอกสารลับรั่วไหลของเพนตากอนค่ะนอกจากนี้นะคะในวันจันทร์ที่17เมษายนเนี่ยทางคณะกรรมการของสภาเขากำลังผลักดันกฎหมายคุ้มครองสตรีและก็เด็กผู้หญิงนะคะเกี่ยวกับกีฬาในโรงเรียน ก็คือถ้าเป็นกีฬาไหนที่เป็นผู้หญิงแข่งขันกันเนี่ยก็จะไม่ให้คนข้ามเพศนะคะที่มีเพศกำเนิดเป็นชายเข้าร่วมอันนี้ก็ต้องดูนะคะว่าจะผ่านสภาสูงไปได้อีกหรือไม่อีกทีค่ะแล้วก็ริพับลิกันเองก็ยังผลักดันกฎหมายห้ามใช้แอป TikTok อยู่นะคะสวริกสกอตกับสวทอมทิลลิสนะคะที่เป็นหนึ่งในสมาชิกสภานิติบัญญัติของพรรคริพับลิกัน 17 คนที่เขามีการเรียกร้องต่อคณะกรรมการของวุฒิสภาแล้วก็คณะกรรมาธิการสภานะคะในเรื่องของแอป TikTok คือก่อนหน้าสหรัฐห้ามใช้แอป TikTok บนอุปกรณ์ของรัฐบาลทั้งหมดแล้วก็วันนี้เขาเรียกร้องนะคะต้องการให้สมาชิกสภาคองเกรสทุกคน ห้ามใช้แอป TikTok นี้ด้วยค่ะจะได้เป็นแบบอย่างนะคะคือเขาก็ให้ประเด็นว่าตอนนี้เขายังเห็นมีสมาชิกบางคนใช้แอปนี้อยู่เป็นประจำอยู่ค่ะ จริงๆมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวนะคะว่าใครจะใช้แอปไหนยังไงแต่ว่าริพับลิกันบางส่วนเนี่ยเขาก็พยายามที่จะออกกฎหมายนะคะก็ยังผลักดันอยู่รวมถึงยังมีการผลักดันห้ามชาวอเมริกันให้ใช้แอป TikTok ด้วยเหมือนกันนี้ก็ยังผลักดันอยู่นะคะแต่ว่ายังไม่ได้ไปถึงไหนค่ะโอเคค่ะแล้วทั้งหมดก็เป็นข่าวที่จะเรียกมาฝากวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามแล้วก็รับฟังแล้วเจอกันอีกทีคลิปหน้าสวัสดีค่ะ